ไปดูบรรยากาศนะคะ การ fitting ละครเรื่องใหม่ค่ะ ของค่ายดีวันทีวีกันนะคะ เรื่องประกาศิตกามเทพนะคะ เรื่องนี้เราก็ได้คู่พระคู่นางที่ไม่เคยร่วมงานกันมานะคะฝน
ใช่ค่ะ ก็คือเต้ยพงศกรแล้วก็น้ำตาลพิจักขณานะคะ เห็นว่าเป็นละครแนวโรแมนติกดราม่า
ค่ะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงติดตามกับคุณจิยานันท์ช่อลำเจียกรายงานสดมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แหม่มพี่ฝนตอนนี้ดิฉันอยู่ที่สตูดิโอกันตนาย่านรัชดานะคะที่วันนี้เขามีการ fitting ละครเรื่องใหม่ประกาศิตกามเทพค่ะของผู้จัดพี่น้องพรสุดาแห่งค่ายดีวันทีวีนะคะซึ่งได้พระนางค่ะคู่ใหม่นะคะเต้ยพงศกรแล้วก็น้ำตาลพิจักขณามาประกบคู่เป็นครั้งแรกนะคะนอกจากนี้ค่ะยังเป็นงานร่วมงานกันทั้งครั้งแรกของทั้งคู่กับค่ายนี้ด้วยค่ะซึ่งบรรยากาศด้านหลังดิฉันตอนนี้นะคะทั้งเต้ยแล้วก็น้ำตาลเองเนี่ยก็กำลัง fitting กันอยู่ค่ะน้ำตาลมาในลุคของสาวมั่นนะคะส่วนเต้ยเนี่ยมาในลุคของผู้ชายแสนดีค่ะโดยเรื่องประกาศิตกามเทพนะคะละครแนวดราม่าเข้มข้นเป็นเรื่องราวของเหมันค่ะรับบทโดยเต้ยพงศกรซึ่งชีวิตในวัยเด็กเนี่ยต้องอาศัยอยู่อย่างยากลำบากจึงเป็นคนที่ขยันแล้วก็สู้ชีวิตด้วยโดยเป็นหลานที่พลัดพรากจากมหาเศรษฐีนะคะแล้ววันหนึ่งเนี่ยโชคชะตาก็พาให้เขามาเจอกับน้ำตาลค่ะรับบทโดยน้ำตาลพิจักขณาผู้หญิงที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาค่ะเป็นคนฉลาดเรียนเก่งวันนี้มา fitting ในลุคของสาวเปรี้ยวที่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะหนุ่มเต้ยจะต้องมารับบทดราม่าหนักแล้วก็มาเจอกับน้ำตาลครั้งแรกด้วยจะเตรียมตัวมาอย่างไรจะเตรียมตัวมาอย่างไรแล้วก็การทำอารมณ์ระหว่าง fitting เป็นอย่างไรบ้างไปพูดคุยกับเขาดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เต้ยกับน้ำตาลมาเจอกันครั้งแรกใช่ไหมเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นดีครับไม่เคยร่วมงานกับน้ำตาลนะแต่เคยเจอกันเคยพูดคุยกัน ฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็ครั้งแรก
มีวิธีละลายพฤติกรรมยังไงบ้างไหมคะ
โหยวันนี้ที่จริงเราเพิ่งเป็นการร่วมงานกันแบบจริงจังเป็นครั้งแรกเนาะ
ครับ
อย่างซีรีส์ก็จะแบบเจอกันผ่านกันไปผ่านกันมาแต่ว่าไม่มีโอกาสได้แบบเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็
รับบทเป็นอะไรนะครับ
น้ำตาลค่ะนี่
ไม่ใช่ชื่อในเรื่องอะชื่ออะไรครับ
ก็น้ำตาล
เขาถามชื่อในเรื่อง
น้ำตาล
<laughs>
<laughs> คือตัวจริงก็ชื่อน้ำตาลในเรื่องก็ชื่อน้ำตาลด้วยค่ะเรื่องนี้ใช่แต่ว่า
ครับ อ่า
ในละครไม่เหมือนในตัวจริงนะคะตัวจริง
ทำไม
เป็นคนเรียบร้อยค่ะเป็นคนแบบอ่อนหวานอะไรอย่างนี้
แล้วในเรื่องเป็นยังไง
โอเคครับ
ในเรื่องเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจค่ะแล้วก็แบบเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ เชื่อในเรื่องของวัตถุนิยม
อืม
สมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเงินเงินเท่านั้นที่จะซื้อทุกอย่างได้อะไรเงี้ย
ครับผมรับบทเป็นเหมันครับเหมันค่อนข้างจะชีวิตลำบากหน่อย
อืม
ก็เป็นคนที่
ทำไมต้องเสียงดราม่า
ปากัด เป็นคนปากัดตีนถีบเป็นคนปากัดตีนถีบครับเป็นคนสู้ชีวิตอย่างนี้เหรอไม่ใช่
ได้ข่าวว่าคุณมี5 character เลยอ่ะ
ได้ใช่ครับก็มีตั้งแต่แบบจนก่อน
อือหือ
แล้วก็มาเป็นจนมากๆอยู่สลัมเลยจนกระทั่งมาเป็นแบบทำงานประกอบอาชีพmessenger แล้วก็เพิ่งมารู้ตัวเองว่าโอ๊ยอย่างอันนี้ไปทำงานที่บริษัทก่อนแล้วค่อยเพิ่งมารู้ว่าตัวเองเป็นทายาท
อืม
ทายาทมหาเศรษฐีแล้วก็เป็น character นักธุรกิจเลยคราวนี้ครับ
เรื่องนี้จะต้องดราม่าหนักเตรียมตัวมายังไงบ้างไห คะ
ก็ ต้องศึกษาต้องทำการบ้านบ่อยๆเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้เองเหมือนเราก็เป็นเหมือนตัวแทนในหลวงด้วยเหมือนกันเพราะว่าเรายึดมั่นในความดีการตั้งใจทำความดียังไงทำความดีเราก็ต้องได้ดีเพราะเราเชื่อในจุดนี้ครับ
บรรยากาศการ fitting วันนี้เป็นยังไงบ้างคะชุดเสื้อผ้าหน้าผมเข้าไหมคะชอบไหมคะ
ก็สบายดีครับก็สบายดีเปลี่ยนอีกลุคหนึ่งครับที่ไม่ใช่โบราณแล้วครับ
ลุควันนี้ค่อนข้างเปลี่ยนค่ะ คือที่จริงแล้ว character นี้เป็น character ที่ เคยรับบทแนวนี้มาเหมือนกัน แต่ว่าครั้งนี้ก็จะแบบฉีกออกไปเลย คือแบบจะค่อนข้างจะเป็นสีเทานิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ติดตามชมดูว่าพระเอกจะมาเปลี่ยนใจให้เรามองโลกในแง่ดีได้ยังไง ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ได้มีอะไรจะฝากติดตาม
ครับไงก็ฝากให้กำลังใจเราทั้งสองคนด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยไงก็ฝากละครเรื่องนี้ไว้ด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมยังมีนักแสดงมากมายอีกหลายท่านมาร่วมแสดงด้วยค่ะทั้งเบสชนิดาภานะคะขวัญเชษฐชวินณัฐณัฐรัตน์ไมค์นภัสสิทธิ์แมนสุภกิจเอ็มอภินันท์และอีกมากมายค่ะซึ่งหลังจากนี้ก็จะเดินทางมา fitting ในช่วงบ่ายกำกับการแสดงโดยอนุวัฒน์ถนอมรอดค่ะโดยละครประกาศิตกามเทพนี้นะคะจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะส่วนเบื้องหลังการถ่ายทำจะเป็นยังไงติดตามได้ในรายการโต๊ะข่าวบันเทิงค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศสดๆของการ fitting ละครประกาศิตกามเทพส่วนช่วงนี้กลับไปที่สถานีค่ะ